โอ้ น่ารักจังเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ตามหาของเล่นกันนะครับทุกคน หลายอย่างมาก
โอ้ ไหนดูสิ อะไรนะ
อันนี้ก่อน
อันนี้คืออะไรลูก
มันคืออันเนี้ย หุ่นยนต์ออปติมัสไทม์ มันมาจากออปติมัสไทม์นะแม่
เออ
น้องเรามาดูเฮ้ยอันนี้สุดยอด
อืมครับ อันไหนเอ่ย ดาบนี่เหรอ ดาบ
ใช่ ในนี้มีสุดยอดเพนอันนี้สุดยอด
ครับ
เฮ้ยจริงเลย ทุกคนมันจะนึกไม่ออกเลยอ่ะว่ามันจะเอาอะไรอ่ะ
อ่า
ของเล่นอะไรเนี่ย น้องซื้อจริงนะ
อะ
น้องซื้อจริงนะ ซื้ออะไรดี นี่มา เรามาดูหน่อย มาดูหน่อย
อืม อ่ะ
มา
เฮ้ย มันล็อกลูก ออกไม่ได้นี่เนาะเหมือนกันนี่ เนี่ย มันแขวนแล้วเขาล็อกอยู่ เปิดออกไม่ได้
ทำไมอะมะ
ครับ
ทำไม อะมะทำไมเอา ได้อะ
กันของร่วงลูก
นี่อันนี้ ไปมะไม่ได้
อันนั้นไม่มีล็อกลูก
เอาเก็บดีกว่าแม่ ไม่ชอบ
อันนี้ไม่ชอบใช่ไหม
อันนี้ดีกว่า
อ่ะ ไหนดูซิ มาดูซิ น่ารักจัง <laughs> เออของเด็ก
ไม่เอาหรอกค่ะจะเอาไปเอา
ของเด็ก
ต้องเอาไปเท่หน่อย
ใช่ อันนี้ของเด็กผู้หญิงไหมอ่ะ ไว้เลี้ยงเด็กเนี้ย
ใช่ เฮ้ยอยากได้อ่ะ
โอ้
ได้จ้ะ
อีกแล้ว ที่บ้านเต็มเลย
มูมีแล้วไม่มีหรอมาเบอร์มูมีไม่มีหรอที่บ้าน
หุ่นยนต์ มันไม่มีอ่ะ
ใช่
มันก็เหมือนกันนั่นแหละลูก คล้ายๆกัน
โอ้ย
อันนี้มันล็อกเนี่ย มันมีคลิปล็อกตรงเนี้ย stop ล็อกเนี่ยลูก
มาถ้า เราจะบอกเขาว่าเราขอซื้อนี้หน่อยไหม
อ๋อครับ
ทำไมมา
เดี๋ยวเขาก็จะมาเอาให้ โอ้ นี่ตัวใหญ่นะ อ้าว วันนี้เราต้องรีบไปตัดผมใช่ไหมครับ
มา เดี๋ยวไม่เอาซื้อของเล่น
อ๋อ เรามาซื้ออะไรนะวันนี้
วันนี้มาซื้อวันนี้มาซื้ออันนี้ไหม
อ่า
มาซื้อของเล่นไม่ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เฮ้ย น้องเห็นอะไรเอ่ย
อะไรบ้าง อะไรอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ว่า
มันหมดแล้วลูก มันเป็นกล่องเปล่าแล้ว ในกล่องเปล่าแล้ว นั่นแหละ
โอ้โห
<laughs>
อันนี้คืออะไรเนี่ยมะ
ลูกอมเหมือนกัน ลูกอมเราไม่กินใช่ไหมครับ เดี๋ยวฟันผุ
โอ้เสียดายอะมะ
นั่นแหละ
เสียดายอะ
อ่ะน้องเลือกอะไรดีนะ อะไรเอ่ย เจออะไรเอ่ย ของเล่นไหมอ่ะ
มันเป็นของจริง
อันนี้มันคืออะไรครับ
มันคือแบบถ้าเราเปิดออกมาถ้าแหละ
ไหนดูสิ
อันนั้น มันจะมี จุ๊บจุ๊บอยู่ข้างใน
ครับ
มันจะมีตัวละครอยู่ไหนข้างในมะ นี่
อ๋อ ดูว่าจะได้ตัวละครอะไรใช่ไหม
ใช่
โอเค
น้องอยากได้ตัวละครเท่ๆหน่อย ไม่เอาดีกว่า
อืม เอาไหม ไม่เอาใช่ไหม ลองหาอย่างอื่นใช่ไหม
ไม่เอา อยากเอาของ
โอเค
อยากเอาแบบใน อยากเอาแบบ ใน ของในเกม Free Fire มะ
ไม่มี <laughs> อ่า
อันนี้ก็โอ้ยอันนี้คืออะไร
เฮ้ย ขนมเด็ก
คนนึงเด็ก
<laughs>
อะไรดีอะมะ
อะไรดี ไปขนมไหมอะมาว่าโซนขนมดีกว่า อันนี้มันหมดแล้ว
นี่ไหมอ่ะ
อันนี้หมดแล้วลูก อ๋อ อันนั้นอะไรเอ่ย
มามา
อันนี้อะไรนะ ไหนมาดูสิ
กัมมี่โดมิโน กัมมี่โดมิโน
เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอา <laughs> เราจะเลือกมาทำไม
มาทุกคนดู
อ๋อ ให้เพื่อนๆดูก่อน อ่ะ แขวนให้ดีลูก แขวนให้ดี แขวนให้ลง โอเค อันนี้น้องไม่เอา
ทุกคนอยากให้ผมซื้ออะไรอ่ะ
ซื้ออะไรดี
ทุกคนอยากให้ทุกคนเอาผมซื้ออะไร
ครับ ลูกอมนี่ไม่ได้เลยนะ เด็กกินไม่ได้ฟันผุ ไปโซนขนมไหมลูก
ไม่เอาอ่ะน้องชอบชวนแบบนี้
อ๋อ เด็กๆก็จะชอบโซนแบบนี้
อุ้ย กลับมาที่เดิมอีกแล้วเรา
กลับมาที่เดิม เอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ
เอา
อ่ะ ถ้าเอาต้องเอาเผื่อบังด้วยใช่ไหม อ่ะ โอเค
อันนี้เอาไม่ได้
ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายเพื่อนๆดูว่า น้องจะได้อะไรข้างใน ใช่ไหมคะ
นี่น้องได้อันนี้ นี่ของบางน้อง
อ่ะ โอเค
นี่ของบาง
ไปจ่ายตังค์ลูก
แล้วอันนี้ มะอันนี้บางชอบไม่ใช่เหรอวันนั้นที่เอาไปรักตุ๊มามาไปเยี่ยมตุ๊มามาบางซื้ออันนี้มาด้วย
ครับ อ๋อ โอเค
บางชอบไหม
พี่ฟางจะไปจ่ายตังค์เลยใช่ไหมคะ
อันนี้เหมือนในเบียร์หน้าเลยมะ
อ๋อ โอเค อ่ะ ไปจ่ายตังค์กันเลยค่ะ
มะเราไม่อยากตัดผมเหรอมะ
เดี๋ยวเราจะไปตัดผมกันอีก
มันไม่
นี่อยากที่น้องซื้อของมาฝากบ้าง นี่มาเดี๋ยวบังจะมารีวิวกัน
นี่ ครับ มันคืออะไรเอ่ย ขอดูสิ
ไม่รู้
ไหนขอดูรูปภายนอกหน่อย
นี่
chupachup
chupachup
อ๋อ แล้วมันมีว่าอะไรบ้าง
อะไร
มะนี่ดูของน้อง
ของเซเว่นโดยเฉพาะ เราจะแกะกันนี่มันจะมีรอยปะ
โอเค แกะของบังก่อนน้องเรามาลุ้นของบังกันก่อน
มันของบัง
ดูนะบังจะได้ตัวอะไร
ไหนมันมีรูปอะไรบ้างลูก
นี่ หลายอย่าง
อ๋อ
บังอยากได้ตัวนี้ที่เล่นสเก็ตบอร์ดเป็ด
ตัวอะไรเอ่ย อ่า
มันอยากได้ตัวที่มีแฮมเบอร์เกอร์ นี่มะอยากได้ตัวที่
ไหนมาดูถ่ายรูปหน่อยไหมลูก
น้องอยากได้ตัวเหมือนน้องอยากได้ตัวนี้มากกว่าเดี๋ยวนี่ยังอยากได้ตัวนี้มากกว่า
นี่บังแกะแล้ว
โอเค แกะแล้ว
น้องอยากรู้จังว่าบังได้อะไร
แน่นแน่ น แกะง่ายไหม
แกะยังไง
เปิดตรงนั้นเลย เปิดตรงนั้นนี่
เอา
นี่กดตรงนี้ นี่กดตรงนี้ใช่แล้วก็เปิด
อ๋อ กดลงใช่ไหมนี่ อะไรเอ่ย
เฮ้ยนี่เบอร์ตัวที่น้องอยากได้ไม่ใช่เหรอโอ้ยใช่แล้วนี่
อ้า วนี่น้องอยากได้อันนี้
อ๋อนี่ลูกอม นี่ลูกอม
เสียดายอ่ะบังเอาตัวน้องไปแล้วอ่ะเสียดายอ่ะบังเอา
แล้วก็มีลูกอมชุบจุ๊บ เผื่อได้เหมือนกัน
นี่
น้องเสียดาย
ของบางได้แล้ว
บังแกะ บังแกะให้
บังแกะไหนบังไหน นี่น้องแกะเองได้ น้องลืมไปว่ามันนี่
เดี๋ยว
ต้องแกะถุงมันก่อนใช่ไหม นี่
เดี๋ยว แข็งหน้าบังบอกไว้
ระวังฟันหักลูก
น้องอยากได้ตัวสเก็ตบอร์ด
เรามาลุ้นกันว่ามันคืออะไร
นี่ ถ้าน้องได้ตัวสเก็ตบอร์ดบังขอนะ
ไม่ได้ ไม่ได้
อะไรเอ่ย
ตัวโดนัทนี่เป็นที่น้องอยากได้ไม่ใช่เหรอเนี่ย
บังขอได้ไหม
ทำไมอ่ะ
นี่แลกกับนี่
แลกกันแลกกันแลกกันไหมบางชอบตัวที่น้องได้
ทำไมอ่ะ
อันไหนลองแกะดูซิว่าข้างในได้อะไรเอ่ย ให้บางแกะ
นี่
นี่ เป็นรูปอะไรบางกบเคโลอ่ะ
นี่มะ
กับเห็ด
กบแล้วก็เห็ด
ของน้องสุดยอดเลย
น่ารักเชียว ไหนของน้องแกะหรือยัง เอา
ไม่มีกับโดนัท
หมีกับโดนัทเอาวางสิลูกไหนดูหน่อย
ไหนเอามาดู
เอาเหอะไหนวางให้หน่อยบังโอ้น่ารักจังเลยโอ้ อร่อยไหม อือหือ
ทุกคนอยากรู้ไหมว่า เราซื้อที่ไหน
ซื้อที่ไหนครับ หาซื้อได้ที่
7-11
โอเค
นี่ มันจะมีหลายตัวให้ดูนะ มันจะมีหลายตัว
ครับ
ตรงนี้ตัวสเก็ตบอร์ดผมว่าถ้าน้องได้สเก็ตบอร์ดบางขอมันไม่ให้หรอก
อ๋อนี่ไง ข้างในนี้มันจะมีหลายตัว อ่ะไปน้องเร็ว
ลูกของวัง
ครับผม
อย่าให้น้องปิดฝา
อ๋อปิดฝาแล้วก็เก็บไว้กินได้อีกเหรอ
ไม่หรอก ใช่ ปิดฝายากนะ
ครับ โอเคแล้วก็เก็บไว้กินได้อีกโอ้โหดีจัง
มับใส่ทางนี้น้องไหนทางหลังอ่ะ
ครับมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับ บ๊ายบาย